สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดู ต้นหนานเฉาเหว่ย ที่จะนำ ใบมันไปต้มนะ ไปต้ม กินแก้ โรคต่างๆ ทำ ต่อไป ทีนี้ก็จะให้ชมต้นหนานเฉาเหว่ยก่อนนะที่ปลูกไว้ ในกระถางนะปลูกไว้ในกระถางบนบ้านเลย บนบ้านทั้ง ให้ดูกันนะครับ นี่ต้นนี้ฮะ นี่อะไรครับ นี่นี่คือส่วนยอดของมันนะนี่คือส่วนยอดของมัน ต้น หนานเฉาเหว่ย ออกชื่อคล้ายๆกับภาษาจีนนะครับมาของจีน แต่อีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่า ป่าช้าเหงานะ ป่าช้าเหงานะตัวนี้ นี่ก็ยอดของมันเจ้าของต้นหนานเฉาเหว่ย หรือป่าช้าเหงานะ อันนี้ปลูกไว้ที่ บนบ้านเลย ข้างห้องข้างห้องบนบ้านเลย สรรพคุณมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะ เล่าให้ฟังนะครับทีนี้ ตอนนี้ผมว่าได้ ส่วนใบส่วนยอดนะก็กินได้นะกินเชื่อสดก็ได้แต่มีวิธีกินต่อวัน แต่ตัวนี้ผมเอาไปตำใบต้ม ต้มไว้แล้วต้มเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูน้ำมันแล้วมันจะมีรสชาติยังไง เราจะมาชิมดูว่า เวลาต้มแล้ว กรองน้ำมันน้ำมันมากินนี้ก็ มันจะเป็นรสชาติยังไง เราจะ ปล่อยให้เย็นสักพักแล้วก็ ใส่ขวดกรอกใส่ขวดแล้วเข้าตู้เย็นไว้ นี่ครับ เห็นชัดนะ เริ่มต้นอยู่นี่ ที่เริ่มต้น ลำต้น ส่วนใบมัน แต่วันนี้ที่ต้มก็คือเอาส่วนใบมันต้มส่วนใบมันต้ม ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ปล่อยให้น้ำมันเย็น แล้วก็จะ กรองกรองเอาน้ำใส่ขวดไว้ แล้วก็เข้าตู้เย็นไว้ นำออกมาทานจะทานครั้งละ จำนวนปริมาณเท่าไหร่ผมจะมาตวงให้ดูนะ แล้วก็ โรคที่ พอจะ ยับยั้งได้ไปดูครับ อันนี้เราเห็นต้นแล้วนะเดี๋ยวจะไปดู น้ำต้มนะครับ แล้ววิธี รับประทาน แกะอะไรได้บ้าง แกะอะไรได้บ้าง จะกรองจะกรองน้ำมันก่อนกรองน้ำมันดูก่อน ว่าสีอะไร กำลังร้อนอยู่ต้มใส่หม้อนึ่งเลยกำลังร้อนร้อน ยังเหลือยังไม่กรองหมดเพราะน้ำตอนนี้กำลังร้อนอยู่ยังไม่เย็นดี แล้วก็จะกรอก แล้วก็จะกรอกใส่ขวดนี้ เอาเข้าตู้เย็นไว้ เรากิน เรากิน ปริมาณเท่าไหร่ต่อวัน ในวันหนึ่งกินกี่ครั้ง จะให้ดูสีน้ำ สีน้ำจะออกสี เขียวเออสีสีเข้มหน่อยนะสีเข้ม คล้ายๆกับสีน้ำชาเนี่ยอันนี้เป็นน้ำต้ม หนานเฉวยหรือน้ำต้ม ป่าช้าเหงานะอีกชื่อหนึ่ง ชื่อชื่อไทยเราก็คือ ป่าช้าเหงานะครับ ต้มมาแค่นี้ แต่วิธีกินก็คือกิน ตอนเช้านะตอนเช้า ประมาณนี้ฮะเทกินประมาณนี้ตอนเช้า แล้วสรรพคุณมีอะไรบ้างเดี๋ยวอ่านให้ฟังครับ เนี่ย จะเป็นสีนี้เลย เทเยอะๆหน่อย จะได้ดูสีมันหน่อย เนี่ย แต่ตะวันคงไม่กินแก้วใหญ่แล้วไม่กินแก้วใหญ่เท่าไหร่หรอก บางบางตัวมันก็มีข้อห้ามอยู่ห้ามกินเยอะอย่างเงี้ย ก็เลยจะ มาดู แก้อะไรได้บ้างครับ ถ้ากินกินแต่ระดับนี้นะตอนเช้า แล้วก็ตอนเย็นอีกครั้งหนึ่งก็ ประมาณนี้ ทีนี้มาดูสรรพคุณของมันนะครับมาดูสรรพคุณของมันหน่อย สรรพคุณของหนานเฉาเหว่ย ที่ น้ำต้มของมันนะ น้ำต้มของมัน สรรพคุณของ สรรพคุณของใบ ป่าช้าเหงานะ หรือหนานเฉาเหว่ยนะครับ สรรพคุณนะครับ ใบป่าช้าเหงา หรือ หนานเฉาเหว่ยนะ หรือหนานเฉาเหว่ย ที่ให้ดูต้นที่ให้ดูใบเมื่อกี้เนี่ยสักครู่ สรรพคุณหนึ่ง ลด น้ำตาลใน ในเลือด ลดน้ำตาลในเลือด ลดไขมันในเลือด ลดน้ำหนัก ลดความ ดันโลหิต มีสารต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงในการ เกิดโรคมะเร็งนะ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็ง ปกป้องตับ ปกป้องตับนะครับ
ผ่านบุญหลายๆ
ในวงเล็บ แต่ถ้าในวงเล็บนะครับแต่หากเป็นโรคตับ ไม่แนะนำให้ทานนะครับ แต่ถ้าเป็นโรคตับ ไม่แนะนำให้ทาน แต่ หัวข้อมันคือป้องกัน ป้องกันตับนะ แต่ในวงเล็บไว้แต่ถ้าใครเป็นโรคตับอยู่เนี่ย ไม่แนะนำให้รับประทานครับ ปกป้องไต ปกป้องไต คือไตของเราเนี่ย ก็วงเล็บอีกไว้ก็วงเล็บไว้อีก หาก จี เอฟ อาร์ หรือ ค่าการ ทำงานของไตของไตต่ำ ค่าการทำงานของไตต่ำกว่า หกสิบ นะ ไม่แนะนำให้ทานครับอันนี้ก็วงเล็บไว้ การกระตุ้น การทำงานของระบบ ภูมิคุ้มกัน ในร่างกายนะ นี่ สรุปพอสรรพคุณก็มีเป็นลักษณะอย่างนี้นะ ลักษณะอย่างนี้ ป่าช้าเหงาคืออะไร ป่าช้าป่าช้าเหงาคือคืออะไร อันนี้เป็นชื่อของไทยนะครับแต่ชื่อคล้ายๆจีนก็คือหนานเฉาเหว่ยนะครับ ป่าช้าเหงาหรือหนานเฉาเหว่ยเป็นสมุนไพร ที่มีถิ่นกำเนิดจากจีน และเป็นพืชกลุ่มเดียวกับ ฟ้าทลายโจร และพญายอ นิยมปลูกเพื่อเป็นสมุนไพร รักษาอาการของโรคต่างๆ ส่วนที่นำมา ทานเพื่อบรรเทา อาการของ โรคคือ ใบสด ที่มี รสขมจัดมางั้นฮะ แต่ผมเคยเคี้ยวลองเคี้ยวดูใบสดนะลองเคี้ยวดูใบสดๆนี่มีมีขมนิดๆนะเคี้ยวใบสด นี่ นี่คือใบสดของมันนะ เคี้ยว เนี่ย เคี้ยวใบสดนะครับ กินแทนผักก็ได้ มีรสขมครับมีรสขมแต่ขมไม่มาก มีรสขมแต่ขมไม่มากไม่เหมือนไม่เหมือนบอระเพ็ดบอระเพ็ดขมจัดบอระเพ็ด หรือฟ้าทลายโจรเนี่ยขมจัดแต่ตัวนี้ขมไม่ถึงฮะเคี่ยวใบสดนะ นานเฉวยหรือป่าช้าเหงาฮะ ป่าป่าช้าเหงา หรือน้ำเฉวย เนี่ยเคี้ยวอย่างนี้ขมไม่ขมไม่มากเท่ากับฟ้าทลายโจรนะ ฟ้าทลายโจรขมขมกว่า ฟ้าทลายโจรขมติดปากเลยแต่นี่ขมไม่ไม่ถึง ขมไม่มากเท่าฟ้าทลายโจร แล้วทีนี้ผมจะมาชิมดูชิมดูน้ำต้มของมันนะ เพราะว่ามัน น้ำต้มก็ถือว่าสกัดเอาตัวยาเหมือนกัน แต่ผมจะ กรอกใส่ขวดน้ำไว้แล้วก็เข้าแช่ตู้เย็น กินกินวันละแก้วหรือว่าถ้า เว้นวันกินก็ได้ อันนี้นะชิมชิมดูว่ารสชาติมันจะ รสชาติมันจะขมเหมือน เอ่อใบใบสดมันหรือเปล่านี่น้ำต้มมันแล้ว รสชาติไม่มีขมเลยนะครับ ไม่ขมเลย แต่ใบสดมีออกขมหน่อยหนึ่งเคี่ยวใบสดมีขมหน่อยหนึ่ง รสชาติเป็น ไม่มีไม่มีรสขมเลย รสหอมก็ไม่มีมี หอมได้กลิ่นต้มหน่อยหนึ่ง กินง่ายครับกินง่าย ต้มกินน้ำต้มกินง่าย เพราะเราเอาใบใบมันต้ม เนี่ย ใส่ใบถึงครึ่งหม้ออะไรเนี่ยไป หายร้อนยังยังไม่หายร้อนดีนะ นี่ครับ เนี่ยใส่ใบตั้งเยอะเลย เนี่ยต้มต้มแล้วใส่น้ำประมาณสามลิตรหรือสี่ลิตรอ่ะ อ่าปริมาณใบของมันที่ลงต้มมันเนี่ย ใส่น้ำประมาณถึงประมาณสามลิตรกว่านะ นี่ยังไม่หายร้อนดี ต้องต้องกรองเอาเฉพาะน้ำมันนะกากมันก็ทิ้งไปกรองเฉพาะน้ำมันออกมาอย่างนี้ เวลาไปกินเราก็เทใส่แก้ว กินประมาณครึ่งแก้วต่อวันก็ได้กินวันวันละครึ่งแก้วเนี่ย เพื่อ บรรเทาโรคต่างๆที่ผมอ่านให้ฟังเมื่อกี้นะฮะที่ผมอ่านให้ฟัง น้ำต้มนี่กินง่าย แต่ใบนี้ออกขมนิดๆใบของมันใบของน้ำเฉาเหว่ยเนี่ยฮะ ออกขมนิดๆ ทีนี้ ในเมื่อเราต้มแล้วมันจะมีออกสีออกมาอย่างนี้สีออกมาสีนี้ก็เท่ากับว่าตัวยามันออกมาบ้างนะตัวตัวยา ตัวยาจากใบของ หนานเฉาเหว่ยหรือใบป่าช้าเหงาเนี่ยออกมาเป็นสีนี้ ก็เอามานำมากิน เพื่อ ให้เป็นยา ตาม ที่อ่านให้ฟัง ลองอ่านดูอีกรอบก็ได้นะครับเก็บให้ดูให้ฟังดูอีกรอบ ว่ามีกี่ข้อมีกี่นั้น ดูอีกรอบนึง สรรพคุณของมันนะนะ อันนี้ ทำให้ดูทำให้กินนั่นนะ ก็คือ สรรพคุณของ ใบป่าช้าใบ ใบป่าช้าเหงานะ สรรพคุณของใบป่าช้าเหงานะครับ หรือน้ำเฉวย ป่าช้าเหงามีฤทธิ์ ทางเภสัชวิทยาดังนี้ หนึ่ง ลดน้ำตาลในเลือด สอง ลดไขมันในเลือด สาม ลดน้ำหนัก สี่ ลดความดันโลหิต ห้า มีสารต่อมีสารต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยง ในการเกิดมะเร็งนะ ลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง ลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็ง ข้อห้าลดการเสี่ยงเสี่ยงมะเร็งและ หก ข้อหกนะฮะเมื่อกี้ข้อห้า ข้อหก ปกป้องไต ในวงเล็บ แต่หากเป็นโรคตับอ่าไม่ใช่ไหมข้อหก ปกป้องตับ ในวงเล็บ แต่หากเป็นโรคตับ ไม่แนะนำ ให้ทานนะครับ เจ็ด ปกป้องไต วงเล็บเหมือนกัน หาก จี เอฟ อาร์ หรือค่าการทำงานของไตต่ำ หรือค่าการทำงานของไตต่ำกว่า หกสิบ ไม่แนะนำให้ทานนะครับ แปด กระตุ้น การทำงานของระบบ ภูมิคุ้มกันในร่างกาย เก้า แก้ปวด ลดอักเสบนะข้อเก้าแก้ปวด ลดอักเสบ ข้อสิบ ต้านเชื้อแบคทีเรียนะเชื้อแบคทีเรีย แบคทีเรียที่บางทีไอ้ตัวที่มันเข้ามาในปากในฟันของเราที่มากัดกินรากฟันของเราอันนี้ทำให้กลิ่นปากเหม็นเนี่ย คือแบคทีเรีย ทำให้ฟันเราผุตัวนี้ตัวนี้ สำคัญเหมือนกันแบคทีเรียที่ตัวนี้ข้อเก้านี้ คือเวลามันเข้าปากของเรามันจะมากัดกินรากฟันทำให้ฟันเราแล้วเราเน่า และอักเสบ กลิ่นปากเหม็นนี่นะครับ ข้อเก้านะ ข้อสิบ อ่าเมื่อกี้ต่อต้านแบคทีเรียคือข้อสิบนะครับลืมไป ข้อเก้าคือแก้ปวดลดอักเสบ ข้อสิบคือ ต่อต้านต้านเชื้อแบคทีเรีย ข้อสิบเอ็ด ต้านเชื้อ ปริสิตนะ เชื้อปริสิตนะครับ ข้อสิบเอ็ด เชื้อปริสิต ตัวนี้ก็ขอสำคัญเหมือนกันมีคนเป็นเยอะ ปริสิตนี้ ข้อสิบสอง เพิ่มคุณภาพของสเปิร์ม ข้อสิบสองเพิ่มคุณภาพของสเปิร์มนะครับ ข้อสิบสาม คนพื้นบ้าน ทานเพื่อแก้ ไข้มาลาเรีย ข้อสิบสาม คนพื้นบ้าน ทาน คนพื้นบ้านเอามาทาน เพื่อแก้ไข้ เพื่อแก้ไข มาเร มาลาเรียเพื่อแก้ไขมาลาเรีย ข้อสิบสี่ คนในแอฟริกา และลิงแซมซิมแปนซีซิมแปนซี กินเพื่อขับพยาธินะ ข้อสิบสี่ คนในแอฟริกา และลิงซิมแปนซี กินเพื่อขับพยาธิ นี่นะ สรรพคุณ พอประมาณประมาณ ให้ เรา เผื่อมีใคร เผื่อมีใคร ต้องการเอามาต้มกินหรือมากินใบสดนะ ก็ประมาณนี้สรรพคุณของมันที่ มันได้ แต่ก็มีข้อ แต่ก็มีข้อควรระวังก็เหมือนกันนะครับมีข้อควรระวังเหมือนกัน ข้อห้าม ข้อห้าม ดูฟังดูข้อห้ามกันกัน เมื่อเมื่อมีสรรพคุณดีก็อาจจะมีข้อห้าม ข้อห้ามไม่ให้ทานได้เช่นหนึ่ง ห้ามใช้คนห้ามใช้ในคนไข้กินยา ละลายลิ่มเลือด กินยาละลายลิ่มเลือด ชี้ เชื่อ ลิ่มเลือด เชื่อเชื่อ อวาเชื่ออวาฟาริน เพราะอาจเสริม ฤทธิ์ยา เพราะถ้าไปกินอาจเสริมฤทธิ์ยา สอง ห้ามใช้ในหญิงตั้งครรภ์หรือ วางแผนจะตั้งครรภ์ สาม ผู้ป่วยที่มีการ ทำงานของตับ และไตบกพร่อง ในวงเล็บ ผู้เชี่ยวชาญบางท่านแนะนำว่า หากค่าการทำงานของไต จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า หกสิบ ไม่ควรทาน วงเล็บปิด เนื่องจาก ยังไม่มีข้อมูล ยืนยัน ความปลอดภัยในการใช้ ในกลุ่มผู้ป่วยดังกล่าว ข้อสี่ ไม่ควรทานเป็นยาใน ผู้ที่สามารถควบคุมระดับน้ำตาล ในเลือด คุมความดันโลหิต ได้ดีอยู่แล้ว ข้อสี่นะครับ ไม่ควรทานเป็นยา ในผู้ที่สามารถ ควบคุม ระดับน้ำตาลในเลือด คุมความดันโลหิตได้ดีอยู่แล้ว ข้อห้า ระวังการใช้ในหมู่ ในผู้ป่วย เลือดจาง ระวังการใช้ ในผู้ป่วย เลือดจางเนื่องจาก บางรายงานบางรายบางรายงานพบฤทธิ์ บางรายงานพบฤทธิ์ทำให้ เม็ดเลือดแดงแตก ข้อหก หากมีอาการ หน้ามืด เหนื่อยมาก ขึ้น เหนื่อยมากขึ้นเหงื่อออก ใจสั่น อ่อนแรงควรหยุดทานแล้วปรึกษาแพทย์ทันที ครับนี่ก็เป็นข้อห้าม ประมาณประมาณนี้ครับข้อห้ามนะฮะ ก่อนเราจะทานก็ ฟังดูดีๆแล้วก็จำว่าข้อห้าม ต่างๆ ในการ อันนี้นำมาเป็นความรู้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเพื่อเผื่อ หากมีใครต้องการอยู่ ต้น หากมีใครต้องการนำไป ทำรับประทานนะครับจะได้เดี๋ยวทีนี้เรามาดูต้นหนานเฉาเหว่ยอีกทีนะฮะต้นหนานเฉาเหว่ยอีกที นะครับ ดูอีกทีนะ นี่นะครับ คุณสมบัติตามที่ คุณสมบัติตามที่อ่านให้ฟังนะครับการคุณสมบัติในสรรพคุณสรรพคุณและ ข้อห้ามต่างๆและการนำมาต้ม ส่วนที่ต้มมันนี่คือต้มส่วนใบฮะต้นสมใบ ต้นสมใบเนี่ยที่ต้มในหม้อ แล้ว บ้านใครมีถ้าอยากจะทำกินก็ ทำได้นะครับตามตามนี้เลย สรรพคุณก็ตาม อ่านให้ฟังแล้วสองรอบแล้วครับแล้วก็ข้อห้ามตามหลัง ทีนี้ถ้าใครไม่มีในบ้าน ก็อย่างเช่นทางนี้ ลำต้นของมัน มันจะมีลำต้น เราตัดไปประมาณสัก คืบ หรือสักห้านิ้วยาวสักห้านิ้วเนี่ยไปชำได้เลยฮะปลูกง่ายครับ เนี่ย ตัดประมาณ เนี่ยประมาณ สัก ยาวสักห้านิ้วประมาณห้านิ้วหกนิ้วเนี่ยตัดเป็นท่อนยาว แล้วก็นำไปชำที่ บริเวณข้างรั้วเราหรือว่าชำในกระถางของเราก็ได้ ในกระถางที่ที่ผมทำชำไว้เนี่ย นี่นะต้นต้นเงาของมัน ใส่กระถางเล็กๆเองนี่กระถางเล็กๆเองกระถางไม่ใหญ่กระถางเล็กๆปลูกไว้บนบ้านเลย ปลูกไว้บนบ้านเลย ถ้าเรา ถ้าเราจะเอาไปทำพันธุ์ก็คือ ตัดเอาแค่สัก ทำเป็นต้นๆสักห้านิ้วห้านิ้วหกนิ้วยาวสักห้านิ้วหกนิ้วเนี่ย ทำเป็นต้นแล้วก็ไปหรืออะไรไปปลูกก็ ไปเสียบหรือหรือเอาดินใส่กระถางแล้วก็เอาถางใหญ่ๆหน่อยก็เสียบ ปี ปีกว่าๆก็ งอกขึ้นท่วมหัวแล้วนี่ อันนี้ก็แค่แค่นี้ก็ปีกว่าเองปี ได้รับต้น ถ้าปลูกนานๆหลายปีก็ลำต้นใหญ่ขึ้น ลำต้นใหญ่ขึ้นเราสามารถ ถ้าเราไปปลูกแท่งเดียวมันขึ้นแท่งเดียวอย่างนี้เราถ้ามันลำต้นประมาณ สักนิ้วนิ้วโป้งเราเนี่ย ใหญ่แล้วสักนิ้วโป้งเราก็ตัด ตัดห่างจากห่างพื้นดินจากห่างจากห่างตอมัน ขึ้นมาประมาณสักคืบหนึ่งหรือสักห้านิ้วเหมือนกัน แล้วมันจะงอก แล้วมันก็จะงอกขึ้นแตกแตกพุ่มแตกกอขึ้นอีกปลูกง่ายครับปลูกง่าย ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ อพอ เป็นข้อสังเกต ถ้าใคร มีต้นนั้นเฉวย ถ้าไม่มีก็ หาปลูกง่ายครับปลูกง่าย เอาไปปลูกไปชำใส่กระถางดินของเราไว้ก็เสียบ เสียบจุ๊บลงไป รอแช่มันงอกขึ้นถ้ามันดินแห้งอะไรก็เราใช้น้ำลดหน่อยหนึ่ง ก็ โตเร็วครับอันนี้โตเร็ว ถ้าใส่พื้นดินพื้นดินธรรมดาเนี่ยก็มันหากินอาหารได้เยอะเนี่ยก็ใบมันจะใหญ่กว่านี้นะ ใบใหญ่ๆกว่านี้ อันนี้ถือว่าใบเล็กเนี่ยอันนี้ถือว่าใบเล็กนะ ถ้าถ้าลงพื้นดินเนี่ย เวลามันโตขึ้นมาใบมันจะใหญ่กว่านี้อีกเท่าฝ่ามือนี้ก็มีนะถ้าฝ่ามือเราถ้ามันสมบูรณ์ ถ้าฝ่ามือเราเนี่ย แต่ก็มี กินใบ ถ้าอยากกินใบสดก็ ใบหนึ่งใบหนึ่งกินต่อหนึ่งวันอย่างนี้ไปเท่ากับฝ่ามือเนี่ยไป ครับ ก็อย่าลืมนะครับวันนี้ <laughs> เอาเรื่อง หยกเรื่องยา สรรพคุณของหนานเฉวย หรือ ป่า ป่าช้าเหงา ต้นหนานเฉวย เป็นชื่อจีนนะครับ แต่ป่า มะป่าช้าเหงาเป็นชื่อไทย <laughs> ครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ ก็ ช่วยกดติดตามในช่อง YouTube ของ ผ่านบุญล่า Channel นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพื่อลงคลิปใหม่ต่อไปก็อาจ จะได้ เด็ดขึ้นนะจะได้เลือกดูในคลิปนะครับ อันนี้ก็ลงเป็น YouTube ไว้ เผื่อใคร สนใจมีโรคมีอาการโรคอย่างนี้อย่างที่ว่าว่าไปนี่ก็ คลิกดูคลิกอ่าน แล้วก็ทำกิน แต่ละคนวิธีทำกินทำ มีเทคนิคแต่ละครั้งแต่ละคนแล้วก็ไปปรับปรุงปรับตัวใช้ปรับใช้ ว่าจะ ต้มยังไงจะ บดยังไงจะเคี่ยวสดหรือว่าจะ ทำยังไง สรรพคุณคร่าวๆก็คือเท่านี้แหละครับสวัสดีครับเพื่อนๆ